ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านชาว YouTube นะครับ พบกับผมช่องดูเล่นๆเย็นๆไข่เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ นะครับ จะมาพ่นสีนะครับ จากคลิปที่แล้วนะที่ผม รีวิวไว้นะ ก็ สีที่ใช้จะเป็นของเลแลนนะครับเลแลน อันนี้สีจริงนะ สีรองพื้นผมพ่นไปแล้วแต่ผมไม่ได้ทำคลิป ฮะโครงโครงผมเอาไว้อยู่หน้าบ้านนะ เดี๋ยวเดี๋ยวสักพักนึงเดี๋ยว ออกไปพ่นครับเดี๋ยวจะออกไปพ่น อันนี้ให้มาดู สีก่อนนะครับอันนี้ สีรองพื้นผมก็ใช้เป็นของเลแลนเหมือนกันนะ ใช้เป็นสี กันสนิม แต่อันนี้ตัวนี้เป็นสีจริงนะ เพราะว่าสีรองพื้นผมพ่นไป ได้สี่ห้าวันแล้วมันแห้งสนิทดีแล้ววันนี้ก็เลยจะมา พ่นสีจริง นี่นะ แอล แปดสิบ บอลประกายครับ นี่นะ กล้องไม่กล้องไม่กล้องไม่จับเลย อ่าก็ประมาณเนี้ย นี่ผมซื้อมาสี่สิบห้าบาทนะ บางพื้นที่อาจจะ แพงกว่านี้หรืออาจจะถูกกว่านี้ก็ไม่แน่ใจครับ ก็แพงกว่ากันไม่เท่าไหร่สิบบาทหรือห้าบาท นะ แต่ก็ถือว่าโอเคนะใช้ดี ผมว่าก็ใช้ดีอยู่นะโอเคอยู่ เดี๋ยวไปดู ผมพ่นโครง สีจริงกันเลยดีกว่าครับผม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปดู ผมพ่น สีจริงนะ แลกเกอร์ผมผมไม่ได้ใช้เป็นตัวของเลแลนนะครับแลกเกอร์ผมใช้เป็นของซามูไรนะ ลงทุนซื้อหน่อยครับ ผมซื้อมาสองร้อยแปดสิบนะ ไอ สีแลกเกอร์ซามูไร สอง เค เพราะเห็นเขาว่ามันฉ่ำกว่ามันดีกว่าผมก็ว่าจะลองใช้ดูแต่สี สีรองพื้นหรือสีจริงเนี่ยผมจะใช้สีแบบ basic สีบ้านๆที่หาซื้อได้ทั่วไป ราคา ไม่แพง ครับผมเดี๋ยว คลิปมันจะยาวเดี๋ยวไปดูตอนผมพ่นสีกันเลยดีกว่าครับ แล้วเดี๋ยวก่อนจะไปอันนี้ เดี๋ยวอันนี้จะมาเดี๋ยวผมจะมาลอกสีนะ ลอกสีแล้วเดี๋ยวผมจะพ่น พ่นทำสีด้วย ตัวนี้เป็นน้ำยาผมซื้อมาจาก ใน Shopee นะ แล้วผมมาเทใส่ไว้ในนี้มันเป็น ชื่อน้ำยามันชื่ออะไร Maximum หรืออะไรแม็กอะไรแม็กแม็กอะไรทุกอย่างเลยแหละ นะซื้อมามันขจัดคราบก็เดี๋ยวฉีดทิ้งไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวก็เอาแปรงถูๆล้างแล้วเดี๋ยวค่อย เอาน้ำยาลอกสี น้ำยาลอกสีอยู่ข้างล่างนะผมซื้อไว้แล้วเดี๋ยวจะเอามาลงไว้แล้วก็ค่อยขูดออก แต่เดี๋ยวเราจะไปดูสีโครงก่อนครับ เดี๋ยวไปทีละอย่างเดี๋ยว เดี๋ยววันนี้จะพ่นโครงให้เสร็จก่อน เอาสีจริงให้เสร็จก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะลงแลกเกอร์ นะครับ ครับเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็น โครงที่ผมพ่นไว้นะ นี่โครงที่ผมพ่นไว้นะครับ อาจจะมีเสียงดังเล็กน้อยนะ ข้างบ้านเขาทำบ้านกันนะ เนี่ยนะ อันนี้ผมพ่นรองพื้นไว้เรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพ่นสีจริงกันนะครับ นี่นะ นี่บอลประกายนะ เดี๋ยวจะมาพ่นกันนะครับ ก็เดี๋ยวมารับชมแล้วก็ติดตามไปพร้อมๆกันเลยแล้วกันนะ ไอ้สีพื้นเนี่ย ผมพ่นไปทั้งหมดเนี่ยสามรอบนะ ผมพ่นไปทั้งหมดสามรอบ เดี๋ยว จะมาพ่นสีจริงกันแล้ว เพราะเดี๋ยวแดดจะไม่มีแล้วนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามกันเลยแล้วกัน นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะ นี่นะ สี เลแลนนะ ป่องละสี่สิบห้าบาท เนื้อสีก็จะจะออกมาประมาณนี้ครับ เนี่ย ก็จะเป็นประกายประกายหน่อยๆนะครับ เป็นเกล็ดๆหน่อยๆ เป็นเกล็ดหน่อย อันนี้ผมพ่นไปรอบแรกนะ เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนสัก สิบนาที สิบห้านาที เดี๋ยวมาพ่นต่อรอบสองกันนะครับ อันนี้หลังจากเรา ผมพ่นรอบที่สองไปแล้วนะ แต่ผมไม่ได้ ผมไม่ได้ตั้งคลิปไว้นะ ผมไม่ได้อัดคลิปไว้ตอนที่พ่นรอบสอง ก็จะประมาณนี้ครับ ว่า อันนี้ลงรอบสองไป แล้วมันจะประมาณนี้ นะครับ นะ ก็ เจียวจ้าวจังวะ บ้านผมเด็กเยอะหน่อยนะครับ ก็เป็นธรรมดาช่วงเด็กๆ ช่วงเอ้ยช่วงค่ำๆ ช่วงเย็นๆ ก็เด็กก็ออกมาเล่นกัน ก็ตามนี้ครับเนี่ย ก็เอามาให้ดู กันคร่าวๆครับ
ออกไปพ่อถ่ายคลิป
นี่นะครับก็ประมาณนี้ นี่นะ อาจจะไม่เนียนนะครับ แต่ ไอ้พวกตรงที่มันไม่เนี่ยผมไม่ค่อยเน้นไง เพราะว่ามันใส่ชุดสีไปมันก็ไม่เห็นอยู่แล้วครับ ผมก็จะเน้น แถวๆช่วงแบบว่าช่วงช่วงโครงอะไรตรงเนี้ยครับ หลักๆนะ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ เนี่ยนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะจะพลิกโครงพ่นอีกฝั่งหนึ่งนะครับพ่นอีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วเดี๋ยวก็จะ พ่นแลกเกอร์ของซามูไรครับ เดี๋ยวผมจะไปขึ้นไปรีวิวให้ดูด้วย เพราะผมสั่งมาแล้วนะ ผมสั่งมาแล้ว กล่อง เอ้ย ผมสั่งมาแล้วกระป๋องหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ ตามนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ทำเองสีกระป๋องนะ นะครับ ก็ เดี๋ยวพอพ่นแลกเกอร์เสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะ พอแลกเกอร์แห้งแล้วเดี๋ยวผมก็จะเริ่มประกอบแล้วนะครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมา เดี๋ยวผมคลิปต่อๆไปผมก็ จะอัปเดตเรื่อยๆนะ คนที่ติดตามผมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะ อัดน้ำมันโช้ค ผมสั่งแกนมาแล้ว ตัดสามนิ้ว แกนทองนะครับ แกนทองตัดสามนิ้ว ใส่กระบอกโช้คเดิม แต่กระบอกโช้คยังไม่ได้ทำสีนะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้ พ่นสีโครงเสร็จ ก็จะขัดกระบอกโช้ค แล้วก็จะพ่นกระบอกโช้คให้เสร็จนะครับ แล้วก็จะทำคลิป จะทำคลิปเกี่ยวกับ การอัดน้ำมันโช้คนะ แล้วเดี๋ยวก็จะเริ่มประกอบแล้วนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ เย็นแล้วครับผมก็ เดี๋ยวจะอาบน้ำพักผ่อนแล้วครับ ก็เริ่มเหนื่อยแล้ว ร้อนด้วย นี่ก็ตอนนี้ก็ สี่โมงแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว จบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ ใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมานะครับ ก็ ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆด้วยนะครับ ฝาก ช่องเล็กๆด้วยนะครับ สำหรับใครที่ อยากทำสีหรือ กำลังทำสีเองอยู่ก็ ลองทักมาสอบถามได้ครับ ถ้า อะไรไม่รู้หรือยังไง ถ้าผมตอบได้ผมก็จะพยายามตอบให้เต็มที่นะครับ สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วครับ สวัสดีครับ